วานคุณพรมาเรื่อง
ฮะ
คุณพรมาหรือเปล่าคะเมื่อวาน น้องพรคุณพรค่ะ
คุณพรค่ะคุณพรค่ะ
ไม่เห็น
พรล่ำซำอะค่ะ
ค่ะ
มาไหม
ไม่เห็นค่ะ
เมื่อวานมาไหมคะไม่ทราบ มาไหม
ก็คนรู้จักเลย รู้สึกจะไม่มา เมื่อวาน เอาไปมาเอามาปวดไปแต่ยังนั่น ยังแซ่บ
อันนี้หลวงถวายหลวงพ่อเลยได้ไหมคะ
ฮะ
ถวายเลยได้ไหมคะ ไปไป
สบายอยู่ สบายดี
สบายดีค่ะ
อ๋อ
เพราะอันนี้ฝากถวายได้ไหมคะ
ฮะ
ฝากถวายเอ่อพระ ได้ไหมคะ
ได้ แต่ละองค์
ค่ะแต่ละองค์ค่ะ อันอันแรกเป็นของหลวงพ่อนะคะ
อืม
แล้วแต่ละองค์ที่
โทษพี่แก้วมีปากกาไหมหนูว่าหนูเอามาเปลี่ยนกระเป๋า
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ติบติบข้าวใครล่ะใหญ่ๆ
ของที่นี่ค่ะข้าวเหนียวที่นี่ค่ะ
<laughs>
ของ
โอ้
ของบ้าน
คิดว่าของมัน
ใช่ค่ะหนูบอกนั่งเฝ้า
คิดว่า ของมัน แฟนย่า แต่เขาก็เห็ดติดของใหญ่
เมื่อวานไลน์บอกต้นนะไม่เห็นมาเลย
นะ
ได้ได้อ่านไลน์หรือยังไม่รู้ต้นค่ะ
เป็นต้นพักที่ไหน
ที่สายไหมค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ตกงานอีกแล้วค่ะ
สองวันแล้วไม่ได้มา โอ้ อยู่ถึงวันนี้ไม่แน่นะอาจจะอยู่ถึงพรุ่งนี้แค่นั้น
เหรอคะ
อ๋อค่ะ
นิมนต์มา <laughs> นิมนต์มาสองวันอยู่ให้สามวัน
สาธุค่ะ
ยังไม่รู้กำหนดการ เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้สิบสองค่ะ
เรื่องถามบอกว่านะ สีข้าวโพดไปเนาะ โพดมันสีออกผมเลยเลย พอมีงาน
จำปากกราบด้วยค่ะหลวงพ่อ
นะ
จำปากกราบหลวงพ่อด้วยค่ะมาไม่สะดวกค่ะ ดำค่ะอยู่ปทุมค่ะดำ
ดำอยู่ค่ะ ดำ
ดำค่ะ
ดำที่เคยอยู่ที่นี่อะค่ะ
ดำ
ค่ะ
ดำ
มาไหมล่ะ
ปะไม่ได้มาค่ะฝากกราบหลวงพ่อด้วยค่ะ
ไม่ได้มา
อ๋อ
ได้ค่ะมานี้มานี้หนูมาตรงนี้ นี่นะป้ายังเจอบ่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูมีคำถามค่ะ
มาใกล้ๆเลยค่ะ
คือหนูทำน้ำขวดน้ำไว้แจกคนนะคะ ชื่อขวดดื่มน้ำดื่มตาสุปวาสา แต่ทีเนี้ยยังไม่มีสโลแกนอย่างเช่น ดื่มแล้วชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย หลวงพ่อมีคำอะไรที่ให้หนูเขียนบนตาขวดไหมคะ เอาไว้แจกฟรีอะค่ะ เป็นน้ำดื่มเป็นขวดอะค่ะ
น้ำดื่มผมบอกว่าแจกฟรีเขาว่าแจกฟรีสิ
จ้ะ เราก็เขียนมันต้องมีบางคนเขาบอกให้เขียนว่าดื่มแล้วชื่นใจ ดื่มแล้วสุขใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องพูดหลายมากหรอก
ไม่ต้องมาก <laughs> แค่น้ำดื่มตาสุปวาสาแค่นั้นเหรอคะ
แต่ว่าน้ำดื่มฟรีแค่นั้นก็พอก็
โอเคเอาแล้วหนูจะเขียนว่าน้ำดื่มฟรีก็แล้วกันค่ะ
ก็ชื่นใจ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้มันเกะกะมันหลายอย่าง มารับประเคน
ไม่ ประเคน
เอาความกันไหว้พระ
ค่ะ
ไม่ไหว้พระ
อะไรยกมือ
มีของให้แม่ตั้งแต่
นาพร้อมๆกัน
อะไร
สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เมื่อกี้อยู่ไหนนะ
กดนี้ค่ะกดนี้ค่ะ กดตรงข้าม
ทั้งนั้น
ค่ะ
อ๋อดีแล้วดีแล้ว ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้ว อันนี้ใส่บาตรก่อนไหว้พระสวดมนต์ทำบุญ ใส่บาตรอาหารกาย อาหารใจทีนี้ก็จะให้พระทำบุญ นั่งตัวตรงๆยกมือขึ้นใส่ศีรษะวางมือซ้ายบนตักมือขวาทับมือซ้าย มือซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างแล้วนั่งทำบุญนั่งดูบุญ สวรรค์ในอกนรกในใจนั่งดูสวรรค์ ถ้าหลวงปู่ไม่พาดูสวรรค์ไม่พาทำบุญหลวงปู่ก็ปิดนิมนต์หลวงปู่ มาพาทำบุญใส่บาตร มาใส่บาตรทำบุญ ก็ได้เหมือนกันเนี่ยสลับกันไปสลับกันไป บุญอยู่ที่ไหนบุญอยู่ที่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกเห็นลมเห็นบุญเห็นใจเห็นสวรรค์ ตามคำโบราณโบราณสวรรค์ในอกนรกในใจ ถ้าเราดูสวรรค์ในอกในนรกในใจก็เราดูที่ไหนล่ะ ดูที่ลมถ้าไม่มีลมเสียก่อนดูลมเสียก่อนเราไม่รู้ว่าความสงบสุขมันอยู่ที่ไหน ดู ลมเข้าลมออกดูลมเข้าลมออก หนึ่งนาทีดีกว่าไม่ ทำยกมือขึ้นใส่ศีรษะถอนสติออกจากลมหายใจเข้าออกก็ฟังอีกนิดหน่อย ถ้าไม่ได้ฟังบางคนไม่เข้าใจนะอาหารกายกับอาหารใจมันต่างกันยังไง นะ สิทโธมนุสสปฏิลาโภการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นลาภอันประเสริฐจิตสังพุทธสมุปปดังการได้พบพระพุทธศาสนาเป็นลาภอันประเสริฐ การได้ฟังธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นลาภอันประเสริฐการได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เป็นลาภอันประเสริฐ เราได้ปฏิบัติแล้วเมื่อกี้นี้ ปฏิบัติก็คือดูลมเข้าลมออกเรียกว่าทำบุญพระทำบุญ ใส่บาตรแล้วก็ใส่ไปก่อนแล้ว ตามปกติถ้าหากเรามีสถานที่กว้างๆเราก็ <coughs> ทำทานก่อนทำบุญ นี่ทำบุญที่หลัง วันนี้ทำทำทานก่อนทำบุญที่หลัง ทำบุญอาหารใจ ทำทานอาหารกายใส่บาตรอาหารกาย อาหารกายยากยุ่ง เห็นว่าเราลงทำมาที่หลังเมื่อกี้เนี่ย <laughs> คนเดียวในฉันยังไม่หมดเลย ที่นี่ที่นี่กี่คนกี่คนใส่มาโอ้ นี่แหละอาหารทุกวันอาหารกายนี่เยอะ แต่อาหารใจอาหารใจไม่ค่อย ทำกัน <coughs> อาหารใจไม่ได้ซื้อนะ ลมเข้าลมออกทำบุญไม่ได้ซื้อนะลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกแค่นั้น แต่คนไม่ค่อยทำ เพราะไปติดร่างกายแต่สังขารร่างกาย อาหารก็พอ ไม่ใช่ อย่างเดียวนะ มันยุ่ง อาหารกายของ ของแต่งกายอีกของประดับประดาอีก อ่ะเห็นไหมล่ะ คนเรายุ่งแต่ร่างกาย <coughs> ส่วนใจแล้วไม่ดูแลปล่อยให้ใจอาภัพอับเฉา นั่น ทำไงจิตใจจะสดชื่นเบิกบานก็คือลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก ถ้ามีลมเราตายไม่เป็นคนเราแต่คนไม่ค่อยดูลมไปดูแต่ <laughs> ก็ดูกันเถอะ ดูตัวเองนั่นแหละ นั่น เรายุ่งหรือไม่ยุ่งก็ถามใจของเรานั่นแหละ ไม่ต้องไปถามคนอื่นถามคนอื่นมันก็ไม่เข้าใจ ถ้าคนอื่นไม่รู้ก็ไม่เข้าใจ ต้องถามตนเอง ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน ตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือนและก็เตือนตนเองอีกด้วยนะ คำว่าไปวัดทำบุญเป็นยังไง คำว่าพระสงฆ์มาทำบุญเป็นยังไง นั่นแหละก็ถามตัวของเรานั่นแหละเป็นยังไง หลวงปู่พาทำเป็นยังไงอาหารกายกับอาหารใจเป็นเป็นยังไง นั่น ในดูในคนในโลกเป็น ถามใจของเราเราก็ถามคนในโลกถามใจของเราเราดูคนในโลก ว่าเขายุ่งอะไรเขาดูอะไรเขาแต่งอะไรเขาประดับประดากับอะไร จิตใจประดับประดาหรือเปล่าของประดับประดาใจคือลมอย่างเดียวแต่ไม่ค่อยประดับประดากัน จึงได้เตือนจึงได้ย้ำคราวไหนคราวไหนก็ย้ำบอกว่า ก่อนนอนหนึ่งนาทีให้ดูลมเข้าลมออกก่อนนอนหนึ่งนาทีให้ดูลมเข้าลมออกไม่ทราบว่า มีใครทำหรือเปล่า นะให้ถามตนเองนั่นแหละ ให้เข้าใจอยากให้เข้าใจอยากให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ เราเกิดมามีบุญเต็มที่แล้วจึงได้พบพระศาสนา ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็อยู่อะไร มีแต่งม สังขารร่างกายก้อนนี้ สังขารร่างกายเป็นของคุณพ่อคุณแม่เกิดแล้วแก่เจ็บตายแต่ใจไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่ค่อยสนใจดูกัน จึงได้เตือนบอกว่ามัน แก่ไม่เป็นใจอ่ะ ไปไหนไปไหนเราเสียชีวิตเราลมก็เอาไปด้วยนะเสียชีวิตเราลมก็ยังอยู่นะลมก็คือใจ ดูใจดูลมเห็นลมเห็นใจก็เห็นไปไหนไปไหนก็เห็น นะ เราไปถามดูที่เวลาไปงานศพ มันเป็นยังไงที่นี่ เขาเตรียมเขาจะเอาเตรียมเตาไฟ ไว้เต็มที่แล้ว จึงนอนเฉยอยู่นั่นเพราะอะไรเพราะธาตุลมธาตุรูปหนีแล้ว ธาตุก้อนนี้ไม่ต้องเผาทิ้งทั้งนั้นแหละจึงได้เตือนว่าสังขารร่างกายของคุณพ่อคุณแม่เกิดแล้วแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นที่แก่ไม่เป็นเจ็บไม่เป็นตายไม่เป็นก็คือใจก็คือลม เห็นลม มีลม เราก็ไม่ได้ไปไม่ได้เข้าหีบไม่ได้เข้าเตา อยู่ที่ไหนก็มีความสุขเพราะลมถ้าไม่มีความไม่มีลมเราก็หายใจไม่ออกเราก็รำคาญ อึดอัดอย่างนู้นอย่างนี้จึงได้เข้า ออกซิเจนออกอะไรอะไรตามภาษาของหมอเนี่ย เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในฐานะของตนได้ส่งลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมาอาราธนาในมนต์หลวงปู่มาก็ดีเป็นบุญกุศล ได้เห็นพระธรรมนานันจารัตนังเอธัมมังกรมุทังได้ทำบุญใส่บาตรก็เป็นบุญกุศล นะอำนาจบุญกุศลพวกเราได้ทำแล้วนี้อำนาจบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณ ก็ได้ปฏิบัติมาแล้ว ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาเอาตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางไปไหนมาไหนได้ด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัย การงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดโดยเฉพาะหลักธรรมคำสอนของพระเจ้านั่งดูลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกในวันศีลวันพระ แล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อาปโลกาเวโน
วิ โต
สัพพสันตาภวะจิโต สัพพเวรมติปันโต นิพุโต จตุวังภวันสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี เลสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัง หังว่างกา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ใครจะ ไปถามแม่ชีว่า แม่ชีอยู่ที่นู่นสองสามคน เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาปิด
อ๋อ
หลวงปู่เสร็จแล้วเดินทานอาหารกัน ตอนไหนจะพาหลวงปู่ไปหาหมอ
วันนี้ค่ะ กี่โมง
เวลา
เอ่อ
เอ๊ะป้าย
เอาใต้ไม่ได้มา
ถามถามสมโพธิ
สมโพธิสมโพธิ
สมโพธิรู้ไหม
สมโพธิ
เดี๋ยวก่อน เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้จำได้เดี๋ยวคราวนี้ลืม
หลวงพ่อถามว่าจะไปกี่โมง
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งค่ะ
เราต้องไปก่อนหน่อย
ไปก่อนหน่อยนึงค่ะ
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งต้องอยู่โรงพยาบาลครับ
อ่าอ่าพักผ่อนก่อน
บ่ายโมงครึ่งต้องอยู่โรงพยาบาล
ดี
เดี๋ยวผมมาก่อนเวลาครับ
ดี
ให้สมโพธิเข้ามาเร็ว
ได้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  ใช่ ใช่ใช่
พูดมาสัก
เอาทานอาหารกันนะ
กราบลาหลวงพ่อด้วย
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ